ชุมชนสีเขียว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยขับเคลื่อนการดำเนินการภายใต้กรอบแนวคิด การเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนดี ชีวีมีสุข โดยมีการส่งเสริมการปลูกพืชผักอย่างต่อเนื่อง และปลูกเพิ่มเติมรวม 30 ชนิด ขยายผลคลังอาหารชุมชน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จึงได้ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการรวมกลุ่มทั้งหมด 20 คน ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อบริหารจัดการผลผลิตส่วนเกินให้มีมูลค่าเพิ่มในอนาคต กลายเป็นชุมชนสีเขียว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างจิตวิญญาณให้นักเรียนรักสิ่งแวดล้อม และสร้างชุมชนสีเขียว ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมโดยการใช้วัสดุเหลือใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างคุ้มค่า ลดขยะในชุมชน สังคม และช่วยลดโลกร้อน โดยนำวัสดุเหลือใช้มาปลูกพืชผักสวนครัว พัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเกิดการต่อยอดนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงมีการขับเคลื่อนโครงการ LOVE โมเดล ผักปลูกคน โรงเรียนปลูกคน คนปลูกอาหาร เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างคุ้มค่า ลดขยะในชุมชนสังคม และช่วยลดโลกร้อน เพื่อพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเกิดการต่อยอดนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคู่ชุมชนให้กับนักเรียน การขับเคลื่อนครั้งนี้ มุ่งหวังให้เกิดความมั่นคงทางอาหารอย่างแท้จริงในโรงเรียน ทำให้เด็กนักเรียนมีพืชผักปลอดภัยไว้กินเองและแบ่งปัน รวมถึงขยายผลต่อยอดสร้างรายได้ และสิ่งสำคัญคือ เพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 2 ยุติความหิวโหย บรรลุความมั่นคงทางอาหาร ยกระดับโภชนาการ ส่งเสริมการเกษตรกรรมที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในชุมชนของตำบลปานัน และมีการมอบประกาศนียบัตรสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลรองชนะเลิศทั้ง 3 ลำดับ ในการสร้างนวัตกรรมโดยการใช้วัสดุเหลือใช้ โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงอัฟนานดอเลาะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่เด็กหญิงฟาฮาน่ากาโฮง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่เด็กหญิงนุชฟาเดียเจ๊ปอ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่เด็กหญิงอัสมีนาหะยียูโซะ